พอท่านมาติดต่อนะ
บังไฟอยู่บนฐานนะครับเคลื่อนพ้นเข้าฐานมาแล้วนี่คือทีมงานของแอ็ดเทวดานะครับแอ็ดเทวดา
สามร้อยเจ็ดสิบล้านสี่ร้อยสี่สิบนะครับทีมงานของ
แอ็ดเทวดากับน้องฟ้าใสนะครับเมื่อต่อประจำทีมงานนะครับแอ็ดเทวดา
รา ถ้าฝากฟังทั้งบนเป็นล้านที่วันที่สิบหกแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเด้อ แต่ที่เอ็ดที่ลงมาตกเย็นนะครับ ทางบนเป็นล้าน
แอ็ดเทวดานะครับเจ็ดสิบสิบ
เจ็ดสิบสิบวิคือเลขกำกับ เป้าหมายคือเลขสี่ร้อยห้าสิบ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆไปทีมงานแอ็ดเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป อ่ะ ไฟเขาโหลดอยู่แต่ว่าเอาเอาไม่เด้อปีชาเด้อ สามสองหนึ่งไป อ่าเบิ่งต่อเลยเช็คต่อเลยเอาไฟลงเด้อปีชาเด้อเอาเช็คต่อครับเช็คต่อ
ครับ เพราะว่าหลายๆค่าย พอท่านมาติดต่อนะ แต่ด้วยสภาพอากาศฝนตกตอนเช้า ก็ดีนะครับก็ดี แต่บานนักเรียนกันก็บอกว่าให้เข้าสู่จุด บัดนั้นมาตอนแดงแล้วมา เอาหมองเก่ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานแอ็ดเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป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  ที่นี่เลยนะครับแอ็ดเทวดานะครับสปีดตั้งโตตั้งลำได้ไปอาลาดเลยนะครับรุ่นกันที่โชคที่หมานครับรุ่นกันที่ระดับรุ่นกันที่ความเบานะครับแอ็ดเทวดา เบิ่งระบบย้อนระบบข้อนะครับล่างไปลูกล่างไป โยกติดเรียบร้อย เอารุ่นกันที่โชคที่หมานนะครับรุ่นกันที่องศารุ่นกันที่ระดับรุ่นกันที่ความเบาครับดวกหรือไม่รอรุ่นรอติดตามครับแอ็ดเทวดา